สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเหนือในรายการเหนือการรีวิว ทางช่องเหนือการรีวิว และ108แชร์ วันนี้ก็จะมาแนะนำการตกแต่ง Messenger เปลี่ยนอีโมจิพื้นหลังไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบ มันก็จะเปลี่ยนให้ เวลาเปลี่ยนอีโมจิ กดตรงนี้ แล้วก็เลือกตามใจชอบ ก็จะได้ตามนี้ ดูสมาชิกในกลุ่มได้
คืออะไร ใช่ไหม
โทรโดยใช้เสียงวิดีโอ เพิ่มสมาชิกในกลุ่ม ถ้ามันรบกวนก็สามารถปิดการแจ้งเตือนได้ มีเยอะเลย
Okay.
เบื้องต้นไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้คราวหน้าเหนือจะมาเพิ่มเติมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ